โดนฝนกระหน่ำเลยแล้วแบบบางต้นตายไม่ตายอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้รื้อถอนแล้ว เดี๋ยวเรา วันนี้เข้าสวนนะคะ คือจากที่ฤดูฝนเนี่ยมันหมดไปอ่ะ สวนของเรามันเละอ่ะ แบบโดนฝนกระหน่ำเลย แล้วแบบบางต้นตายไม่ตายอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้รื้อถอนแล้ว เดี๋ยวเราจะลงเมล็ดใหม่ค่ะ สภาพดูสิ ตอนนี้ก็จะลงเมล็ดใหม่นะคะ เตรียมกระถางแล้ว นี่ค่ะ กระถางเก่า
ก่อนอื่นเลยนะคะ แม่ก็เอากระถางเก่าค่ะ มาพรวนๆดินนะคะ แล้วก็ผสมดินใหม่ค่ะ เมื่อสักครู่ที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นกาบมะพร้าวค่ะ แม่ก็จะลงกาบมะพร้าวในดินด้วยนะคะ เพื่อระบายอากาศค่ะ พอแม่ปลูกต้นไม้มาหลายรอบแล้ว แล้วใส่ดินเยอะเกินไปเนี่ย มันทำให้ดินแฉะนะคะ แล้วก็ระบายอากาศได้ไม่ดีค่ะ ขังน้ำขังค่ะ รอบนี้ก็เลยจะใส่กาบมะพร้าวชิ้นใหญ่ๆเยอะขึ้นนิดนึงนะคะ ก็บอกตามตรงค่ะ ไม่ได้มีสูตรตายตัวนะคะ เราใช้ประสบการณ์ที่เราปลูกต้นไม้หลายรอบค่ะ แล้วก็ตายหลายรอบ ก็เลยจะลองวิธีนี้ดูค่ะ ก็ระหว่างพรวนดินนะคะ ก็เอาดินจากกระถางเก่ามานะคะ ก็ยังมีไส้เดือนอยู่เลยค่ะ คิดว่าไส้เดือนที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันน่าจะมาจากมูลไส้เดือนนะคะ ที่แม่ซื้อมา พอปลูกรดน้ำต้นไม้นะคะ เหมือนไส้เดือนเขาก็โตแล้วก็พรวนดินให้เราด้วยค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมดินกันแล้วนะคะ เป็นกระถางใหญ่ 4 กระถางนะคะ แล้วก็กระถางเล็กอีก 3 กระถาง ก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเป็นตัวที่กำจัดพวกเพลี้ยแล้วก็ศัตรูพืชนะคะ ผสมน้ำนะคะ แล้วก็จะรดเตรียมเพื่อปลูกนะคะ นี่ค่ะ 20 ลิตรนะคะ ใส่ไป 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ฉีดพ่นบริเวณที่แบบว่าเป็นใบลำต้นอะไรอย่างนี้ หรือว่าในดินนะคะ อันนี้ก็ใช้ไว้รดนะคะ เพื่อกำจัดศัตรูพืชนะคะ แล้วก็เหมือนไม่ให้แบบพืชของเราอะค่ะป่วยนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะลงเมล็ดผักชีค่ะ ผักชีเนี่ยเป็นผักที่แม่ปลูกหลายรอบมากแต่ก็ไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาปลูกผักชีมาโรยผักชีดูไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่านะคะ ผักชีนะคะชอบอากาศที่มันแบบว่าชุ่มชื้นนะคะ ชอบดินที่มันชุ่มชื้นแต่ว่าไม่เฉอะแฉะเกินไปนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ที่แม่ลงเนี่ยแม่ก็จะลงกาบมะพร้าวเยอะซะส่วนใหญ่ เดี๋ยวแม่จะใส่ในกระถางส้มนะคะ มันจะได้ระบายน้ำได้ดี แล้วก็เราก็หมั่นรดน้ำเอา ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวอันเนี้ยลองดูค่ะ กระถางนี้นะคะ เราจะปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะคะ เราจะปลูกหน่อไม้ฝรั่ง ส่วนนี้กะเพราค่ะ เดี๋ยวจะลงกะเพรานะคะ กะเพรา แล้วก็ผักอันนี้ค่ะที่ชอบกินมากเลยนะคะ ก็คือมะเขือเปราะนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะลงมะเขือเปราะค่ะ
ลงมะเขือเปราะนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ลงเมล็ดเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้บอกผักคะน้ากาดผักกาดค่ะ แล้วก็อันนั้นเป็นกรีนคอสค่ะ ส่วนอันนี้จะพวกผักสวนครัวที่กินนะคะ หน่อไม้ฝรั่ง ผักชีนะคะ แล้วก็กระเพรานะ วันนี้นะคะลงเมล็ดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นี่ค่ะ เป็นพืชผักที่เรากินกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่า เราเอาบอกตรงนะว่า อันนี้ก็เป็นวิถีของแม่เอง ไม่ได้แบบตามหลักการอะไรมากเท่าไหร่นะคะ อาจจะประมาณนี้ก็ขึ้นก็ไม่เป็นไร ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะ ขึ้นก็ดีเราก็จะได้กินด้วยนะคะ อันนี้ปลูกแบบเราชอบอะสนุกอะอันนี้ก็ประมาณเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลงแกลบนะคะ เดี๋ยวเราจะลงแกลบเป็นวิธีสุดท้าย แล้วก็รดน้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็พอ อันนี้คือเท่านี้เสร็จแล้วนะคะ
7 วันผ่านไปนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ชมสวนที่เราเพาะเมล็ดกันค่ะ อันนี้จะเป็นเมล็ดผักชี บอกเลยว่าเป็นครั้งแรกที่แม่ปลูกผักชีแล้วมันขึ้นนะคะ ดู ดีใจอะ่ะ ส่วนอันนี้พวกคะน้ากวางตุ้งไม่ค่อยขึ้นเลย 7 วันแล้ว ไม่ค่อยขึ้นนะคะ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ